อาการของ รถมอเตอร์ไซค์เวฟ125 แบตหมดนะคะ 1 คือไฟหน้าจอไม่ขึ้น 2 แตรไม่ดัง 3 ไฟเลี้ยว เปิดไม่กระพริบนะคะ อันนี้ก็คือรถที่เปิดกุญแจนะคะ แต่ยังไม่ได้ขับเนาะ ใครที่มีอาการแบบนี้นะคะ ลองเปลี่ยนแบตดูค่ะ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากเลย เปิดเบาะขึ้นมาค่ะ ก็จะเห็นน็อต2ตัวที่เป็นฝาครอบ ใกล้กับกล่องเก็บเครื่องมือของตัวรถนะคะ หมุนน็อต2ตัวนี้ออกค่ะ แล้วก็ ดึงฝาที่ครอบแบตออกนะคะ นี่ แบตก็จะอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แบตอันนี้คือไม่เคยถูกเปลี่ยนเลยนะคะ พอเจอแบตปุ๊บเราก็หมุนน็อตเอาขั้วแบตทั้งสองออกนะคะ สังเกตดูดีๆว่าฝั่งไหนเป็นขั้วบวก แล้วก็ฝั่งไหนเป็นขั้วลบนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาแบตก้อนใหม่มาใส่เราต้อง ต่อให้ถูก ขั้วด้วยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสภาพที่เอาแบตออกไปแล้ว อันนี้เป็นแบตเตอรี่เก่านะคะ ฝั่งขวาจะเป็นขั้วบวก ฝั่งซ้ายจะเป็นขั้วลบค่ะ เดี๋ยวมาวัดแบต กันดู 0 โวลต์ ก็คือไม่เหลืออะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้งานต่อ อันนี้เป็นแบตเตอรี่แห้งขนาด 12 โวลต์ 5 แอมป์ที่เราสั่งมาใหม่นะคะ เวลาสั่งแบตมาใหม่ให้สังเกตด้วยว่าขั้วบวกกับขั้วลบอยู่ฝั่งเดียวกันกับ แบตเตอรี่ลูกเดิมหรือไม่ อันนี้เสร็จแล้วเราก็เอาแบตเตอรี่ลูกใหม่นะคะ มาประกอบ
แสดงว่าได้ชาร์จได้ อันนี้
กับ
ใช่
ขั้ว เสียบ ประกอบให้เหมือนเดิม เสียบไปแล้ววัดดู โวลต์ทุกอย่างปกตินะคะ ไฟหน้าจอขึ้น แตรดังค่ะ อันนี้เราจะมาเทสไฟเลี้ยวกันนะคะ โอเค ไฟเลี้ยวปกติ ทีนี้แบตลูกเก่าค่ะ เรานำมา repair กด repair ไป1ครั้งนะคะ แล้วก็หลังจาก repair เสร็จเราก็เอามาชาร์จต่อค่ะพอชาร์จเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาวัดดู
เราจะมา วัด อันนี้มัน 12 โวลต์
เป็นกระแสตรงนะคะ
ปรับมาที่
อันนี้มันขนาด
แต่ตรง
12 โวลต์แล้วก็หมุนไปที่ 20 โวลต์
20 โวลต์จาก 12 โวลต์เราวัดได้
เดี๋ยวมาวัดดูว่ามันจะได้กี่โวลต์นะคะ
อันนี้คือลบที่มันไปกับ นี่ทำการชาร์จแบตแล้ว
ปุ๊บ
วัดได้ 14.5 โวลต์
ผลปรากฏ ว่าได้ 14.8 โวลต์หลังจากที่ชาร์จเสร็จ
โอเค
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปใช้ต่อได้
แบตลูกเก่านี้เดี๋ยวเราจะเอามาใช้กับ หลอดไฟแบบนี้นะคะ เวลาทำงานในที่มืดๆ เดี๋ยวเราจะเอาไป ใช้กับงานภาคสนามของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนแบตรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ไม่ยากเลยใครๆก็ทำได้ค่ะ